ที่พึ่งของประชาชนพูดแบบนี้นึกถึงใครคุณตำรวจถูกต้อง
อืม ตำรวจตำรวจใช่
เรามีเพื่อนบ้านเป็นตำรวจคุณจะรู้สึกอุ่นใจไหมคะ
อ้าว ใช่สิคะ เขาจะได้แบบคอยดูแลเราแบบดีเป็นพิเศษไหมเออ
อ่าแต่ว่าตำรวจนายนี้คุณผู้ชมค่ะมีพฤติกรรมติดเหล้า
ฮะ
เสพกัญชาด้วยแทนที่จะอุ่นใจว่ามีคุณตำรวจเป็นเพื่อนบ้านไม่เลยค่ะในทางตรงกันข้ามวันดีคืนดีลุกขึ้นมาทำแบบนี้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์พร้อมกันบางช่วงบางตอนนะคะ
อืม หือ
ได้ยินไม่ผิดค่ะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าอย่างงี้ก็ได้เหรอคะ กลางวันแสก ๆ เนี่ยนะคะ
ใช่แล้วกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไปได้ด้วย
มีเหตุอันใดเอ่ย เออ
คนที่ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยเป็นตำรวจนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งด้วยเดินถือปืนออกมาโวยวายแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าหลายต่อหลายนัดในพื้นที่ชุมชนซอยวัดบุญสัมพันธ์ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีคนที่อยู่แถวนั้นกว่านี้ที่ฟอกันหมดค่ะเหตุเกิดช่วงเกือบสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะทางตำรวจสภ.บางละมุงหลายสิบนายก็เลยเข้ามาเกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุปรากฏตัวออกมาค่ะ เขาคือดาบตำรวจสุนทรตำแหน่งผบ.หมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.นาจอมเทียนเป็นตำรวจอะ
อืม แต่กลับทำแบบเนี้ย
ยึดปืนสั้นที่ใช้ในการก่อเหตุหนึ่งกระบอกนะคะแต่ว่า
ค่ะ
คือคนก่อเหตุเป็นตำรวจคนที่มาระงับเหตุก็คือเป็นตำรวจ
ค่ะ
แต่สื่อสารก็ไม่รู้เรื่องค่ะเพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่ในอาการเมาร้องไห้แล้วก็สาเหตุเนี่ยที่เขาต้องมายิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยมาจากการที่ตัวผู้ก่อเหตุไม่พอใจแม่ค้าที่อยู่ใกล้ๆบ้านที่ไม่ยอมให้ค้างค่าอาหารก็คือไม่ยอมจ่ายตังค์เขาอ่ะ
ฮะ เฮ้ย มันไม่ใช่เหตุเลยอะ
อ่านั่นน่ะสิ
คือยิงปืนขึ้นฟ้าจริง ๆ ก็ผิดกฎหมายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุอันใดก็ตาม
ค่ะ
แต่อันนี้คือแบบคุณ
อืม
<chuckles> ค้างค่าข้าวเขา
ใช่ไม่พอใจก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าฟังเสียงผู้ก่อเหตุกันหน่อยค่ะ
เออ
จำได้ไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
จำได้ไหม
หาคนคุยรู้เรื่องเฉย
จำพี่ได้ไหมพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรเนี่ย
เอาพี่ไป
ครับลอง เออได้ได้ตัวแล้วครับได้ตัวแล้วครับได้ตัวแล้วครับ
โอเคให้
อยู่แล้วข่าวเลย
พี่
ผมให้หมดเลยอ่ะให้หมดเลย
กินเหล้าป่ะ
ให้หมดเลย
แต่แต่อย่างนี้
เออนั่นแหละไม่มีหรอกผมให้หมดเลย
พี่พี่พี่ไม่ได้ผิดอย่างนี้ เดี๋ยวเบื้องต้นอ่ะพี่เอาปืนให้ให้
ครับลองครับ
สิ่งที่พูดก็คือขอตังค์หน่อย
อืม
ขอซื้อข้าวกินหน่อย
ค่ะ
นะคะ ฝั่งคู่กรณีชี้แจงแบบนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยชอบค้างจ่ายเงินตามทวงเงินก็ทวงยากครั้งนี้ก็เลยบอกไปบอกว่าไม่ให้ค้างจ่ายแล้วนะต้องจ่ายสดเท่านั้นล่ะค่ะเป็นเรื่องเลยหยิบปืนออกมาทำแบบนี้อ้าวฟังเสียงทางฝั่งของเจ้าของร้านอาหารกันบ้าง
แต่เขามายืนอยู่ตรงเนี้ย ยืนอยู่ตรงเนี้ย แต่นี่ป้าก็เลยไปหลบ หลบไปตรงเนี้ย
ครับแม่
หลบไปแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่า เราก็กลัวเนาะเพราะว่าเคยเห็นแบบว่าเหตุการณ์นี้คือเราจะไปเผชิญหน้ามันได้ไงเพราะปืนอยู่ในมือมันนี่ว่าเขายิงปืนอ่ะสามนัด แม่ตกใจหัวใจสั่นปุ๊บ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 ก็เลยแบบอุ๊ยมันยิงยิงใครวะก็คิดว่ายิงน้องเขยฝั่งโน้น ไอ้เจ้านั้นวิ่งหนีไปซุ้มไก่ไอ้นั่นไปอยู่ซุ้มไก่มันบอกคิดว่าได้ยินสามนัดคิดว่าป้าหน่อยตายแล้ว
โอ้คุณค่ะเป็นใครใครก็ตกใจนะเจอแบบนี้
อืมใช่
แล้วก็คือปืนอะเสียงปืนดังสนั่นไปหมดเลยอะค่ะสำหรับพฤติกรรมของดาบตำรวจสุนทรเนี่ยนอกจากจะติดเหล้าขาวแล้วยังเคยเห็นเสพกัญชาด้วยอันนี้เป็นคำบอกเล่าของชาวบ้านแถวนั้นนะคะเชื่อว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งดังกล่าวนี่แหละค่ะ
อืม เออ นะ ก็ไปสงบสติอารมณ์ ส ก่อนนะคะก็เข้าใจแหละอาจจะมีปัญหาเรื่องของชีวิตมาเกี่ยวข้องไหมไม่แน่ใจ
อืม
แต่ก็ไม่ควรไปทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแบบนี้นะคะ
อ่า ถูกต้องค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ